Minum Yakult setiap hari, sebotol sehari. Sama-sama cegahi, amalkan Kubasmi.
BoBoiBoy แก๊งจิ๋วซ่าพิทักษ์โลก
เอาละลูกศิษย์ที่รัก พร้อมหรือยังครับ
อ๋อ พร้อมสำหรับอะไรครับ
พร้อมสำหรับปริศนาแห่งความยุติธรรม
โอ้ตอบคำถามเหรอครับ
และคำถามก็คือ ฉันกำอะไรไว้ในฝ่ามือข้างขวาของฉัน
ฮ่า คุณไม่ได้กำอะไรไว้เลยต่างหากแล้ว
ในฝ่ามือข้างขวาของฉันคือ วันสอบวิชาคณิตศาสตร์ของพวกเธอ
ไม่
หวัดดีฮะ
นั้นอดูดูเขาปลอมตัวมา
เฮ้ยอยากโดนรุมใช่ไหม
ฉันไม่มีวันยอมให้พวกเธอ รังแกเด็กใหม่ของฉันได้
ลบจัดการภายใน1 นาทีเลย
ครับภายใน1 นาที
นี่มันลมปีศาจอะไร
ลบใช้เครื่องเปลี่ยนสภาพอากาศเปลี่ยนที่นี่ให้เป็นขั้วโลกเหนือเลย
ได้ครับเจ้านาย
เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฉันไม่ได้บอกให้ทำฟ้าครึ้มนี่นะฮะ
ฟ้าครึ้มเหรอไม่มีโหมดฟ้าครึ้มในคู่มือนะอุ้ย โอ้ไม่นั่นมันยานอวกาศของเอโจโจ
อะไร อะ
ไม่รู้ เฮ้ยฉันตายแน่เลย
อะไรอะ
มันเหมือนยานอวกาศ
ปิ๊บปิ๊บ เหมือนยานอวกาศฉันมารับแล้วขอทางไปหน่อยทุกคน
ครูป้าป้านี่มันช่วงเวลาตึงเครียดนะห้ามปล่อยมุก
เออ
อย่าเล่นแบบนี้ไม่ดีเลย
<laughs> ฉันแค่ล้อเล่น
อ๋อเหมือนพวกเดียวกับอดูดูเลย
ฮะ รถยนต์แห่งความยุติธรรม
แกเรียกพรรคพวกมาช่วยใช่ไหม
พรรคพวกนะเจ้าทึมนั่นเป็นพวกฉันตั้งแต่เมื่อไรกัน
ฮะไม่อยากจะยอมรับใช่ไหม
BoBoiBoy แสดงตัวออกมา
ฮะ
BoBoiBoy ฟังฉันให้ดีนะ ถ้าจะออกไปข้างนอกนั่นอย่าลืมโชว์บัตรผ่านห้องโถง
อืม
<laughs> ในที่สุดก็ได้เจอกันสักที
ใครอยากเจอแกเนี่ยไม่รู้จักด้วยซ้ำ
ต้องการอะไรจากเรา
ต้องการอะไรเหรอ <laughs> ต้องการพลังพิเศษของพวกแกนะสิและแน่นอน Power Sphere ด้วย
เอาให้แกนะเหรอฝันไป
ฝันไปเถอะเอโจโจ
<laughs> แกอยู่นี่ด้วยเหรอไม่สงสัยทำไมแกแพ้แต่งตัวเหมือนพวกนี้ด้วยยิ่งทำให้แกดูเป็นขี้แพ้เหมือนพวกเขา
ฉันจะแต่งตัวยังไงมันก็ไม่เกี่ยวกับแกถึงแกมาที่นี่ก็ไม่มีประโยชน์หรอกกลับบ้านไป
อะดูเพี้ยนไปแล้วเหรอทะเลาะกับพวกเดียวกันทำไมอ่ะ
นั่นน่ะสิแม้กระทั่งเพื่อนตัวเองก็จำไม่ได้งี่เง่าจัง
พลังเด็กพวกนี้และ power sphere เป็นของฉันแต่เพียงผู้เดียวฉันเท่านั้นที่จะขโมยพลังจากเด็กพวกนี้ได้
แค่แวบหนึ่งที่ฉันคิดว่าอดูดูเข้าข้างเรา
แกเก่งมาจากไหนถึงจะหยุดฉันฮะ
หยุดเดี๋ยวนี้
ฮะ
ห้ามแตะต้องเจ้านายของผมเด็ดขาดเลย
กล้าดียังไงเจ้าหุ่นกระป๋อง
ฮะมาเรียกฉันว่าหุ่นกระป๋องเหรอฉันคือพลบหุ่นยนต์ทำลายล้าง
<laughs> หุ่นยนต์ทำลายล้างเหรอเนี่ยนะหุ่นยนต์ทำลายล้าง ไม่มีกระจกส่องแล้วบนโลกอะฮะคอมพิวเตอร์เผยโฉมหุ่นยนต์ทำลายล้างของจริงหน่อยสิ
ได้ครับนาย
อ๋อ
พ่อจ๋าแม่จ๋านั่นตัวอะไรอ่ะ
จงดูซะพวกมนุษย์หุ่นยนต์ทำลายล้างของจริง เดซี่
<laughs> ชื่อเดซี่เหรอ
<laughs> ชื่อทำลายล้างตรงไหน
ใครบ้าตั้งชื่อตลกให้หุ่นยนต์แบบนั้นนะ
<laughs> เธอขำอะไรกันน่ะแต่เป็นชื่อที่ตลกที่สุดเลย
เฮ้ย ทำอะไรกันเดซี่เป็นชื่อย่อมาจากหุ่นยนต์ทำลายล้างและสอดแนมตั้งหากเล่า
<laughs> หวานแหววซะไม่มี
เย้แกบอกว่าชื่อโพรบของฉันมาตลกแต่แกตั้งชื่อหุ่นยนต์ตัวเองว่าเดซี่
หุบปากทำลายหุ่นยนต์กระป๋องนั่น
เฮ้ย เข้าโหมด super probe นี่เป็นไง
จะคุยกันอีกนานไหม
เอาใจ คุยอากอกแอกอึกอัก
พบตายยังพบ
<laughs> น่าสมเพชเอาละ ถึงตาแกแล้วอดูดู
โอ้
เจ้านาย
ฮะ
ผมยังไม่ยอมแพ้หรอกครับ
ยังไม่ตาย
ฮะทำลายเขาซะ
นี่รับได้ด้วยเป็นไง
สู้เขาพบสู้เขา
เฮ้ยออกแรงอยู่ครับเจ้านายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเต็มเต็มเลยเจ้านาย
สู้เขา ไม่
เอือกเอือก
พร้อม
ฮะ <laughs> อย่าสะเอะมาขวางทางฉัน
ปล่อยพบเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ยโอ้ย
<laughs> พวกแกน่าจะขอบคุณฉันด้วยซ้ำที่ช่วยทำลายหุ่นยนต์กิ๊กก๊อกนี่
แกมันปีศาจ
<laughs> ปีศาจเหรอนี่ยังแค่เสี้ยวหนึ่งของฉันเอง หลังจากจัดการเจ้าอดูดูเสร็จรายต่อไปคือพวกแกทุกคน
ห้ามเด็ดขาดห้ามยุ่งกับเจ้านายของฉันเด็ดขาดนะ
ฮะยังไม่ยอมแพ้อีกเหรอ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 ้
โอ้พบ เละเลยพบ โอ ยโอ้โห
ฮึ ฮะ
ยังไม่เละ
ลาบ
ฮ่าฮ่าฮ่าน่ารำคาญจริง ไร้น้ำยา
พบ
เอาละถึงเวลาของแกแล้ว
อ๋อ
ทำลายมันซะ
เฮ้ย เอ๋
ฮะ
พร้อม
ฮะ
เจ้านายครับเจ้านาย อยากได้อะไรครับเจ้านาย
เก่งมากพบเก่งมาก
นี่ขอบคุณครับเจ้านายขอบคุณนะครับขอบคุณครับเจ้านาย ผมขอโทษนะครับเจ้านาย
พลบ
มันเป็นความผิดของผมเองเพราะผมเองที่ ไอ้โจโจรู้เรื่องบนโลกได้ก็เพราะผม
ไม่นะอย่าทิ้งฉันไปนะพลอบ
ฮะ
ขอบคุณที่เก็บผมมาเลี้ยงและคอยดูแลผมอย่างดี
ไม่เป็นไรนะพลอบฉันจะซ่อมแกเอง
เพราะหุ่นยนต์ทำลายล้าง ภารกิจสุดท้ายเสร็จสิ้น
พลอบ พลอบ พลอบไม่ แกกล้าดียังไง แกต้องชดใช้ ยานี่นะนี่นะนี่ปิ้ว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 ตายตายซะตาย ปิ้ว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 ตาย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  ฮะ ไอ้
ได้เวลาส่งแกไปเจอหุ่นยนต์กระป๋องที่รักแล้ว
ปล่อยอดูดูเดี๋ยวนี้นะ
แกเห็นใจเอเลี่ยนกองขยะขึ้นมาหรือไง <laughs> ไม่ได้เป็นศัตรูกันหรอกเหรอ
เขาเป็นศัตรูของเราก็จริงแต่เขาไม่ได้มีจิตใจโหดเหี้ยมเท่าแก
ใช่แกมันเอเลี่ยนปีศาจ
อดูดูและพลบที่น่าสงสาร
เฮ้ยแกทำเกินไปแล้วนะ
ฮะ
เฮ้ยBoBoiBoy พายุอัศนี กระโดดสายฟ้า
แกทำได้แค่นี้เหรอ
เฮ้ย
เอาเลยBoBoiBoy
โอเค ย่า
ฮะไม่นะ ฮะ
BoBoiBoy เควส
เกาะปัตภี
ไซโคลนทะลวง
เจอนี่ ฮะ ซุปเปอร์หมัดพิฆาตย่า
Super Flurry Kick
จงเปลี่ยนเป็นอาหาร
ย่า ย่า เปลี่ยนร่างเขา Gopal
โอเคจงเปลี่ยนเป็นช็อกโกแลต
ฮะ
เฮ้หิวไหม
หุ่นยนต์เดซี่ของแกถูกทำลายแล้ว
โถ่เอ้ยทำไมฉันไม่เปลี่ยนเป็นอาหารที่น่ากินกว่านี้นะ
มาทางไหนกลับไปทางนั้นเลยไม่งั้นเราจะสั่งสอนแกอีก
อย่าทำร้ายฉันเลย
ฮะกลัวขึ้นมาแล้วเหรอ
<laughs> ฉันเหรอกลัว
ฮะ
<laughs> เพราะพลังงาน
คนขี้โกงอ่ะ
Gopal
ฮะกล้าดียังไงชาโดไทเกอร์ ฮะ
เกราะปัตภี
<laughs> ยอมแพ้ซะเถอะ BoBoiBoy ส่งสิ่งที่ฉันต้องการมาส่งออโตบอทมา
ไม่มีทางซะละ
ฮะพวกแกไม่ยอมแพ้ง่ายๆสินะส่งออโตบอทมาดีๆก่อนฉันจะไปเอามาเอง
เอามาเองเหรอแกไม่รู้ด้วยซ้ำว่าออโตบอทอยู่ไหน
อย่าบอกเขานะว่าออโตบอทอยู่ที่ร้านโต๊ะกบาอุ้ย
เฮ้ยเผลอบอกเขาไปได้ยังไงเล่า
ฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ไม่เข้าใจเลยจริงๆว่าอาดูดูแพ้พวกแกซ้ำแล้วซ้ำเล่าได้ยังไง
อ๋อเหรอแกก็ไม่รู้อยู่ดีว่าร้านต๊อกอยู่ไหน
ไม่รู้เหรอหุ่นยนต์ทำลายล้าง
ฮะ ออโต้บอท
ปล่อยฉันนะปล่อยฉันเฮ้ย
แกคิดว่าฉันไม่เตรียมตัวก่อนมาสู้กับพวกแกเหรอฉันมีข้อมูลหมดแล้วถึงแกจะไม่เผลอหลุดปากบอกฉันมาฉันก็รู้สถานที่สำคัญบนโลกครบหมดทุกจุดแล้ว
นี่ปล่อยเขานะ
เอาละยอมส่งพลังทั้งหมดมาให้ฉันเดี๋ยวนี้
เข้ามาเอาเองสิ
ฮะทำได้แค่นี้
ฮะยังจะฝืนสู้ต่ออยู่อีกเหรอเอาละหุ่นยนต์ทำลายล้างบทขยี้พวกมันซะ
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะ
โอ้ไม่ดูนั่น
หุ่นยนต์นั่นกำลังเจาะพื้นดินใต้โรงเรียน
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เราต้องรีบไปช่วยเพื่อนๆBoBoiBoy พายุอัศนี
อยู่นี่นะ
วิ่งค่ะคุณปาปา
ความยุติธรรมความยุติธรรมไม่เคยวิ่งหนีอย่างเดียวดายไม่ต้องกลัวไปเราเด็กน้อยจงก้าวตามความจริงและความยุติธรรม
สุดยอดเลยเป็นการแสดงที่สนุกเหลือเกิน
ทางนี้เร็ว
จริงๆต้องแบบ อันตรายมาก
ระวัง
จงเปลี่ยนเป็นอาหาร
BoBoiBoy ไซโคลนลมหมุนพิฆาต
โอ๊ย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 
เฮ้ Fang นายจะไปไหนนะ
ฉันจะไปช่วยออโตบอทพวกเธอไปช่วยคนอื่นเถอะเฮ้ย
โอเคลุยเลย
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยBoBoiBoy ไปไหนอะ
BoBoiBoy เวท ปัทภีสะเทือนBoBoiBoy พายุอัศนี
เบาๆแฮนนาหญิงฉันเพิ่งจัดการ
เจ็บนะ
ปล่อยเรานะปล่อยเดี๋ยวนี้
ฉันเจ็บนะ
โอ้ ความยุติธรรมสั่งให้ปล่อย
ปากออกมาเดี๋ยวนี้ถ้าไม่อยากให้เพื่อนและคุณครูสุดที่รักของแกเจ็บตัว
เจ้าเอเลี่ยนหน้าเขียวปล่อยพวกเราเดี๋ยวนี้เลยนะ
เงียบเลย พอไม่มีกำไลพลังพวกแกก็เป็นแค่เด็กน้อยไร้พิษสง
เหมือนกับว่าไม่มีทางเลือกอื่นBoBoiBoy แยกร่างธาตุ
โอเคฉันว่าถอยก่อนดีกว่า
ไม่ได้นะเราต้องสู้ต่อไม่งั้นเขาจะทำร้ายเพื่อนและครูปาปา
เป็นไปไม่ได้ตราบใดที่เขายังไม่ได้กำไลพลังและออโต้บอทเขาไม่มีทางจะทำร้ายใครอย่างแน่นอน
มีเหตุผล เอาละนายปล่อยไซโคลนพิฆาตส่วนฉันปล่อยเสาปัตภีเราจะเบี่ยงเบนความสนใจ
โอเค
นายไปช่วย Fang กับออโต้บอทช่วยอดูดูด้วยนะ
ฮะทำไมเราต้องช่วยอดูดูด้วยล่ะ
แล้วจะทิ้งเขาไว้แบบนั้นเหรอเอาละรีบไปช่วยทุกคนละ
ไซโคลนพิฆาต
เสาปัตภี
ฮะ
เราต้องถอยก่อน
เอาไว้
พ่อจ๋าแม่จ๋า
คอมพิวเตอร์บีมเราไปเดี๋ยวนี้
โอ้
คิดว่าจะหนีแล้วซ่อนได้ตลอดแล้ว BoBoiBoy คอยดูเถอะ